ที่นี่สถานีปากคลอง ที่นี่สถานีปากคลอง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะลงสถานีปากคลอง ก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน ที่นำติดตัวลงมาจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ ขบวนรถที่จอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่ 1 เป็นขบวนรถท้องถิ่นเลขที่ 446 รับส่งผู้โดยสารจากต้นทางสถานีชุมทางหาดใหญ่สุดปลายทางสถานีชุมพร ผู้โดยสารที่ถือตั๋วโดยสารกับขบวนรถเที่ยวนี้โปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นจัดหาที่นั่งภายในขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีปากคลองไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่ป้ายหยุดรถบ้านชุมทาง และสถานีแหลมตะโนดเป็นสถานีต่อไป ผู้โดยสารไม่ควรขึ้นหรือลงขณะขบวนรถกำลังเคลื่อนออกจากสถานี หากพลาดพลั้งตกลงมาอาจจะได้รับอันตรายจากขบวนรถได้ครับ สถานีปากคลองในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอบคุณครับ ที่นี่สถานีปากคลอง ที่นี่สถานีปากคลอง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะลงสถานีป ปากคลอง ก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน ที่นำติดตัวลงมาจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยครับ ขบวนรถที่จอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่ 1 เป็นขบวนรถเร็วเลขที่ 170 รับส่งผู้โดยสารจากต้นทางสถานียะลาสู่ปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ผู้โดยสารที่ถือตั๋วโดยสารกับขบวนรถเที่ยวนี้โปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นจัดหาที่นั่งภายในขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีปากคลองไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีแหลมตะโหนด สถานีบ้านขอนหาด และสถานีชะอวดเป็นสถานีต่อไป ผู้โดยสารไม่ควรขึ้นหรือลงขณะขบวนรถกำลังเคลื่อนออกจากสถานี หากพลาดพลั้งตกลงมาอาจจะได้รับอันตรายจากขบวนรถได้ครับ สถานีปากคลองในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไป การรถไฟคงมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีก ขอบคุณครับ